โอ้โหบางทองตีรัวมากทุกคน ลง buff อย่างเดียวเลยนะครับไล่เวทต่อนะฮะนี่แหละครับตัว rare ของเกมนะฮะ โอ้โหอย่างโหด <laughs> เฮ้ย อย่างนี้คือเห็นไหมครับตัวทหารธรรมดาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมถึงบอกนะครับว่าถ้าได้ตัวแรงค์สูงมาเกมนี้คือสุดจริงๆนะครับทุกคน ผมขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้วครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Kingdom Hero นะครับเป็นของ Bitkub นะฮะเกมนี้นะครับผมเคยทำคลิปมาร่วมเกือบ 7-8 เดือนแล้วนะฮะก็ เขาก็ได้เปิดเป็นช่วง closed beta เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้วันแรกนะครับทุกคนสามารถเข้ามาลอง test ได้นะครับเนื่องจากว่าการที่ test นี้นะครับเขาจะให้อันดับ rank ด้วยนะครับผมกรณีที่คุณทำ rank ได้นะครับผู้เล่นที่ติดอันดับ1ใน3จะได้รับขุนพลระดับ SS นะครับอันนี้เขาจะแจกช่วงเป็นแบบสุ่มนะครับเป็นตัวละครระดับ SS แบบสุ่มตอน Open Beta นะครับผมตรงนี้นะครับ เขาจะจัดอันดับคะแนนนะครับวันที่19ตอนเที่ยงตรงนะครับก็คือเอาง่ายๆเขาเริ่ม closed beta จนถึงวันที่19นะครับวันนี้ถึงวันที่19ให้ทุกคนทำ rank ให้ได้มากสุดเขาจะแจกรางวัลเป็นตัวละครระดับ rank SS แล้วก็ระดับ A ระดับ B นะครับโอเคเบื้องต้นนะครับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับผมเองก็ไม่เคยเล่นนะครับก็มาทดสอบไปพร้อมกันเลยนะ ตรงนี้เขาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็ได้นะครับก็ทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยนะครับกดคลิกเข้าไปเสร็จแล้ว มันจะให้เราโหลดหน้าเกม3ก๊กแบบนี้นะครับ แล้วก่อนที่จะมาเข้าหน้าเกม3ก๊กนะครับทุกคนนะครับตอนนี้เขาให้ test โดยการใช้ MetaMask เท่านั้นนะ ตอนนี้ยังไม่มี Bitkub แบบ test นะครับ ให้ทุกคนนะครับสมัครMetaMask นะครับตรงนี้ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะใครที่ไม่มีก็สามารถไปหาวิธีการสมัครได้นะครับในลิงก์ผมก็น่าจะมีอยู่นะครับผมเคยสอนวิธีการสมัคร MetaMask ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วให้เราล็อกอินผ่านกระเป๋า MetaMask มันจะขึ้นเป็น auto เลยนะครับผมเรากดตกลงอย่างเดียวเลยนะครับเราก็จะสามารถเข้าหน้าต่างได้เมื่อกี้ผมลองเข้าไปแล้วแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับเราจะได้สามารถสร้างตัวละคร เป็นแบบ edit ของเราตัวหนึ่งนะครับจะเล่นดาบเล่นหอกก็อยู่ที่เรานะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นแถมฟรีมานะครับทหารเกราะดำนะครับแล้วก็เรามาเอาทหารฟรีตรงนี้ได้นะครับทุกคน มันจะเขียนว่า ท่านสามารถรับครับฟรีนะครับ เขาจะให้10ครับนะครับเป็น10ครับแบบ testnet นะฮะก็คือเป็นแบบทดสอบนะครับเราสามารถเอาจำนวนราคาครับตรงนี้นะครับมาจับจ่ายใช้สอยในเกมได้นะครับ ก็เราจะต้อง เข้าไปที่ MetaMask เรานะครับ แล้วเราก็สร้างขึ้นมานะครับ เป็น Bitkub Chain Testnet นะครับ ตรงนี้ลองไปหาวิธีกันดูนะฮะ ผม <coughs> เคยทำมานานแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้รับฟรีนะครับ ประมาณ10ครับ ต่อครั้งนะครับผมนะ ต่อครั้งนะ แต่ผมที่มีมากเพราะว่าผมเคยใช้ Bitkub Testnet ในการเล่นเกมอื่นมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมีเยอะนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ตรงนี้ผมก็ ผมค่อยทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วผมทำมานานมากแล้ว แล้วก็ อีกอันนึงนะครับ เป็นกิจกรรม ทุกคนสามารถกดลิงก์นี้เข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกัน ให้ทุกคนใส่กระเป๋า Bitkub ของเรานะครับ ขออภัยนะครับ ใส่กระเป๋า MetaMask ของเรานะครับ เป็นของ เดี๋ยวผมขออ่านสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ wallet MetaMask ถูกต้องนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ รอประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ อย่าเพิ่งไปกด cancel หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าต่างมาว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกคนนะครับ รีเซ็ตหน้าเกม3ก๊กนะ แล้วทุกคนจะสามารถรับตัวละครตรงนี้ได้ กดเข้าไปที่ Inventory นะครับ แล้วก็การ์ด นะครับ เราจะได้ตัวนี้มาแบบสุ่มนะครับ จะได้ตัวแบบ rare สุ่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมรับเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ มันจะเชื่อมต่อกับกระเป๋า Bitkub Chain Testnet ของเรานะครับ อันนี้ได้มาแบบฟรีๆแบบทดสอบนะครับ อย่าลืมนะ อันนี้เป็นโค้ดเบต้านะครับ ยูทนะครับ หลายจังหวะมาก สามรอบนะครับ 3 รอบ มันจะมีค่าธรรมเนียมอะไรด้วยไงครับ เราจะต้องจ่ายให้กับเขานะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบ testnet นะ เป็น เหมือนกับเงินจำลองนะครับ เราก็เลยกดใช้รัวๆไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ผมก็ได้รีเซ็ตเกมไป1ทีนะครับ เนื่องจากรอนานมากๆเลยนะครับ ผมจะมาขอเข้าที่คำว่าโรงเตี๊ยมก่อนนะครับ โรงเตี๊ยมนะครับ เหมือนกับว่า โอเค ตรงนี้นะครับ เขาจะมีให้เราที่ผมเคยบอกไปนะครับ เราจะได้ 1,000 โทเค็นนะครับในเกมนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ แต่ตรงนี้ผมไปกดผิดนะครับผมดันไปกด refresh นะ มันก็เลยหายไป 20 อัน ผมเลยไม่สามารถซื้อตัวละครได้ เขาจะสุ่มนะครับ มันจะมีตัวละครนะครับ ถ้าเป็นตัวละครที่ ไม่ดังมาก เขาก็จะไม่มีตัวละครโชว์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าผมคลิกมาที่คำว่า Archer ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็นฮีโร่ตัวหลักนะครับ เขียนว่าแฮหัวเอียนเนี่ย แน่นอนครับ ดังแน่นอนตัวละครตัวนี้นะครับ มันจะขายอยู่ที่ 3,000 นะครับ 3,000 โทเค็นนะฮะ ตรงนี้ผมก็ซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ผมจะสามารถซื้อตัวละครทั่วไปได้นะครับ แนะนำให้ซื้อตัวละครที่ขาย 1,000 โทเค็นนะครับ มันจะมีความสามารถ ที่พอสมควรนะครับ อย่างมาเจ็กอย่างนี้นะครับ ก็มีชื่อเสียงอยู่นะฮะ แต่ประเด็นนะครับ ผมไปกดตรงลูกเต๋านะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตนะครับ ก็เลยเรียบร้อยซื้อไม่ได้นะ ต้องระวังกันด้วยนะครับ โอเค งั้นก็อย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะครับไอตัว300นะครับผมรู้สึกว่าโดนตีทีเดียวตายนะครับลองเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะตรงนี้นะครับแล้วถ้าพลาดแบบผมแล้วจะทำยังไงนะครับเนี่ยมี980 โทเค็นอย่างเงี้ยซื้อไม่ได้นะครับก็ต้องรอนะครับเนื่องจากว่าถ้าผมเข้าไปรอบที่2เนี่ยเขาก็จะให้ผมใส่กระเป๋า MetaMask ของผมอีกทีหนึ่งใช่ไหมให้กดรับ10ครับนะฮะมันก็จะขึ้นว่าคุณสามารถรับได้อีกทีวันที่15นะครับผมก็รอไปอีกนะครับอีกโอ้3วันอีก 2-3 วันนะฮะถึงจะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สรุปว่าผมพลาดมากๆเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับวิธีการเล่นนะครับก็ นิดนึงนิดนึงนิดนึงฮีโร่นะครับเราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับอัพ skill ได้นะครับทุกคนสามารถใส่อาวุธได้นะครับแล้วก็ status เวลาเราอัพเลเวลแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ให้เราใส่ไปได้เลยนะครับแต้มที่เราต้องการจะใส่เอาเลือกตรงที่มันตรงสายด้วยนะครับ อย่างผมเล่นสาย Attack รับ damage ด้วยนะครับก็ เกาะไปเลือดไปก็ได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมแค่ทดสอบตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ โอเคตรงนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น rank นะครับ score rank นี่เราเข้ามาดู rank ได้นะครับเราติดอันดับอะไรผมติดอันดับ20เหรอเนี่ย จริงไหม จริงสิ <laughs> อะไรกันใช่เหรออ๋อใช่ด้วยนะครับนี่อ๋ออย่างว่าเกมมันเพิ่งเปิดนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลุย battle กันเลยนะครับเดี๋ยวสักนิดนึงนะครับก่อน battle เดี๋ยวผมขอแอบมาดูตรงนี้ก่อนว่าได้หรือยังนะฮะ ยังไม่ได้อีกนะครับโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่ battle กันเลยดีกว่านะครับ หน้า battle นะครับผมว่ามันอาจจะยัง ไม่ค่อยสมบูรณ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกผมรู้สึกว่าการรอ cooldown มันแปลกๆอ๋ออาจจะไม่แปลกก็ได้นะครับผมมาสังเกตแล้ว cooldown ตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมมันขึ้นไวมากเลยนะครับฝั่งตรงข้ามทุกคนเห็นไหมเร็วมากนะส่วนผมขึ้นแทบจะไม่กระดิกเลยนะฮะอันนี้เขาน่าจะอัพเลเวลเป็นเลเวล8หรือเปล่า มาแล้วนะครับ เขาตีผมนะครับ ตีทหารอันนี้น่าจะเป็นทหารหลักของเขานะครับ rank cooldown ค่อนข้างขึ้นช้าคล้ายๆผมเลยนะครับแต่ผมช้ากว่าหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับแต่ว่าเกาะดำตัวนี้อัศวินเกาะดำตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยนะ โจมตีบ่อยมากเลยครับ skill ฮีโร่ตัวหลักนะครับมันจะค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับทุกคน นะพวกอัศวินทั่วไปอาจจะแบบเป็นตัวแจกเลยก็ว่าได้นะฮะ เดี๋ยวมาลองมาดูกันได้นะครับดูนะอันนี้น่าจะเป็นตัวสร้างเหมือนกับผมแน่ๆเลยนะฮะ ดูนะครับ damage เขาจะรุนแรงนะครับดูของผมนะครับ ตุ้มต่ำอุ้ย500โอ้2จังหวะนะครับมันเป็น skill นะครับ ผมเลือกมาถึงผมเลือกอาชีพดาบนะครับทุกคนนะใครจะเล่นหอกเล่นธนูก็แล้วแต่เลยนะฮะ นี่นะครับตัวหลักมันจะค่อนข้างเก่งนะครับนี่คือตัวหลักผมยังคิดว่ามันไม่น่าจะเก่งเท่ากับพวกตัวระดับพวก S Card นะครับพวกแรพวกอะไรอย่างนี้หรอกนะ อันนี้คือเป็นการสันนิษฐานของผมก่อนนะครับเพราะว่า ตัวที่เรา edit มาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมันเป็นตัวที่สร้างมาฟรีๆนะครับที่เราจะได้กันทุกคนนะฮะ โอเค อ๋อมาถึงเขาลง skill เลยนะครับทุกคน ก็เรียบร้อยนะครับเลเวลเป็นเลเวล3ตรงนี้ผมยังไม่ได้ตัวละครที่ได้รับฟรีมาด้วยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปเอานะครับ มาดู rank กันดีกว่า ผมขึ้นมาเป็นอันดับ18แล้วนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ลองมาฝึกเล่นกันได้นะครับนี่ผมชนะไป2รอบแล้วนะครับ แต่ผมแอบเสียดายนะครับผมไม่ได้ตัวละครมาด้วยไม่งั้นผมจะมีตัวละครยืนถึง3ตัวนะฮะทุกคน ยืนถึง3ตัวเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้รับแล้วเหรอ ทุกคนผมได้รับแล้วครับบางทองนะครับโอ้เอาเรื่องว่ะ รออะไรล่ะครับบางทองนะครับเป็นตัวละครในสามก๊กที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอ battle สักรอบนึงแล้วกันนะครับบางทองของผมนะครับ ไอ้รูปตีบวกบวก8ตรงนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าคืออะไรนะฮะเข้าไปดู skill สักครู่นะครับ เป็น skill เวทมนต์ล้วนๆนะครับเพราะบางทองนะครับเขาเป็นกุนซือที่ หลอกให้ทางโจโฉนะครับทั้งกองทัพนะครับไปอยู่บนแพไม้นะครับแล้วเขาก็จุดไฟเผาเขาถึงชนะสงครามครั้งนั้นได้นะฮะก็ทดสอบกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ลุย คราวนี้นะครับมีบางทองเข้ามาช่วยแล้วนะฮะมันจะเป็นยังไง มาดู skill แน่นอนนะครับบางทองผมเชื่อว่าเป็น skill ที่วงกว้างมากๆนะโอ้ยมี4คนนะครับผม งานหยาบแล้วครับ มี4คน นี่ผมมาเจอคนเก่งแน่เลยนะอันนี้เขาน่าจะติด buff นะครับติด buff อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มี lucky ด้วยนะครับ lucky คือหลบหลีก 100% หรอ โอ้โหบางทองตีรัวมากทุกคน ลง buff อย่างเดียวเลยนะครับไล่เวทต่อนะฮะนี่แหละครับตัว rare ของเกมนะฮะ โอ้โหอย่างโหด <laughs> เฮ้ย อย่างนี้คือเห็นไหมครับตัวทหารธรรมดาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับถึงผมถึงบอกนะครับว่าถ้าได้ตัวแรงค์สูงมาเกมนี้คือสุดจริงๆนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้แรงค์ผมขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้วครับทุกคน ผมไม่รู้เขาคำนวณจากอะไรนะครับแต่ค่าพลังผมน้อยนะแต่ผมอาจโชคดีที่ผมได้บางทองมานะครับทุกคนเอาละ ผมจะเอาให้ได้ตัวแรงค์สูงๆให้ได้เลยนะครับเกมนี้สนุกนะฮะผมคิดว่า ก็เอาประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปเดี๋ยวยังไงก็ลองเข้ามาเล่นกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ